สวัสดีทุกคนครับอยู่กับผมมิสเตอร์นนท์นะครับวันนี้มากินคนเดียวอีกแล้วคุณผู้ชมเป็น เมนูยวรวมมิตรครับมี หอยแครงไม่ใช่หอยแครงสิเป็นหอยคลางคุณผู้ชมตัวนี้มันจะมีแบบ เรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นขนคุณผู้ชมมันจะมีขนนิดนึงเนี่ยแหละเขาเรียกว่าหอยคลาง แล้วก็มีหอยแมลงภู่แล้วก็มีปลาหมึกครับสามอย่างวันนี้ ยวรวมมิตรไม่มีใครมาถ่ายด้วยเลยวันนี้ เบสก็ไม่อยู่ยายก็ไม่อยู่อีก มาครับคุณผู้ชมกินคนเดียวไม่เป็นไรเดี๋ยวเหลือไว้ให้ยายด้วย นี่ปลาหมึกคุณผู้ชม ยวแซ่บๆเข้ามานี้ มาครับ อืม อืม เด็ดมาก เจอกันยามเย็นครับวันนี้ อืม หอยแมลงภู่คุณผู้ชม ตัวนี้จะออกมันๆ ผมหิวข้าวด้วยตอนเนี้ย <laughs> ข้าวเย็นยังไม่ได้กินเลยข้าวเที่ยงไม่ได้กินเลย อืม อืม อืมปลาหมึก กินไม่หมดแน่นอนคุณผู้ชมเยอะมาก หอยคาง มาครับเจอกันยามเย็นวันนี้ อาจจะมืดนะครับวันนี้ ถ่ายตอนเย็น หอยอร่อยมาก อืม มืดตึ๊บมืดตึ๊บ อืม หวานมากเลยหอยคาง ผมรู้สึกว่ามันจะอร่อยกว่าหอยแครงด้วย อืม มะเขือเทศ กินแล้วแก้มแดง หอยหอย แกะยากมากคุณผู้ชมหอยตัวเนี้ยกว่าผมจะแกะได้เนี่ย ตั้งแต่บ่ายสามยันห้าโมงอ่ะก็จะเสร็จ มัน มันไม่มีเหลี่ยมให้แกะเหมือนหอยแครงคุณผู้ชมมันจะเรียบเลยตรงนี้มันจะเรียบ แต่อร่อย แมลงภู่ อร่อยทุกอย่างครับวันนี้ เสียดายไม่มีใครมากินด้วยเลย อืม อร่อยจนเหงื่อแตกคุณผู้ชม อุตรดิตถ์ร้อนมากตอนนี้ ผมอาจจะไม่ค่อยพูดวันนี้ หิว แล้วก็อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยครับช่วงนี้ มันสอบกลางภาคแล้วคุณผู้ชม ต้องรีบทำงานส่งครูเดี๋ยวไม่จบ หรือไม่จบมสามคุณผู้ชม อืม อืม เด็ดมาก อืม หอดใหญ่มาก กินไม่หมดแน่นอนอ่ะคือยังไงก็ไม่หมด อืม หอยอวบมาก อืม หวานเจี๊ยบ ปลาหมึกคุณผู้ชม เป็นวงอย่างนี้เลยยางวง แซ่บจนเหงื่อแตกคุณผู้ชมตอนเนี้ย หอยก็กินยากนิดนึง หนวดหมึกหนวดหมึก ของชอบผมเลยตัวเนี้ย น้ำยำเด็ดมาก รู้สึกว่าเนื้อมันจะ แน่นกว่าหอยแครงนะคุณผู้ชมหอยคาง ตัวใหญ่กว่าด้วย แต่อันนี้เป็นไซส์เล็กครับที่เลือกมา ไม่เป็นผักคุณผู้ชมวันนี้ ร้อนมาก สุดยอด มันสุดยอดจริงๆเลย เหงามากอยู่คนเดียว แซ่บบาดคอ มากินอย่างนี้ทีไรเหงาทุกทีคุณผู้ชม ไม่มีใครคุยด้วย หนุบมากหอย เหงื่อเต็มตัวแล้วคุณผู้ชมร้อน มาครับ หาข้าวหาปลามานั่งกินด้วยกันคุณผู้ชม ยำทะเลรวมมิตร ถาดแบบเบิ่มๆเลย ลองแกะมารวมกันหอยคาง นี่ แกะยากแกะเย็นมากแต่แต่ตอนกินเนี่ยเร็วมาก ตัวเล็กเนี่ยแกะยากเป็นพิเศษคุณผู้ชมตัวมันเล็ก แต่เนื้อมันอร่อยนะมันหวานแล้วมันแบบ มันแน่นมากคุณผู้ชม ว้าว ไม่มีใครอยู่บ้านเลยตอนนี้อยู่บ้านคนเดียว ยายก็ไปไหนไม่รู้ ตาก็ไม่อยู่อุ้ยเกือบเอาเนื้อหอยทิ้ง มาคุณผู้ชม หนึ่งช้อนหนึ่งช้อน นี่ โอ้โหเกือบเอาเปลือกใส่ปากแล้วไม่ล่ะ แบบนี้เลย มาครับ อืม อืม แซ่บมาก กรอบกรอบมากเนื้อหอย เหงื่อออก คุณผู้ชมอาจจะสงสัยนะเวลาผมถ่ายแบบตอนกลางวันอะ หน้าผมทำไมถึงแบบดำมาก กล้องมันปรับปรับสีแบบกล้องผมไม่ค่อยดีคุณผู้ชมมันปรับสีไม่ค่อยได้ แต่ถ้าถ่ายตอนกลางคืนเนี่ยหน้ามันจะขาวแบบนี้เลย <laughs> พัฒนาไปเรื่อยๆคุณผู้ชม ปีนี้ห้าหมื่นปีหน้าต้องแสนละ <laughs> แก้มแดงใครอยากแก้มแดงมาเด้อคุณผู้ชม <laughs> หนวดหมึก อุ้ยเหงื่อออก แซ่บเกินน้ำยำ อืม หอยคางอร่อยมากคุณผู้ชม อร่อยสุดในนี้แล้วหอยคาง ไม่หมดตามเคยคุณผู้ชมเยอะมาก ขออีกสักคำสองคำคุณผู้ชมตอนนี้ร้อนมาก <laughs> ผมอยู่ในบ้านนะแล้วตอนเนี้ย มันเผ็ดอะ <laughs> แล้วมันแซ่บแบบ ทำให้เหงื่อออกคุณผู้ชม เดี๋ยวเหลือนี่ก็เก็บไว้คุณผู้ชม ตากับยายมาก็ กินข้าวต่อได้ผมก็ยังไม่อิ่มนะตอนนี้เดี๋ยวไปกินต่อคุณผู้ชม โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับบ๊ายบาย กินไม่หมดคุณผู้ชมถาดมันใหญ่มาก